Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมครับ FIFA Babor Channel นะฮะ แล้ววันนี้ครับผมก็จะมาตอบปัญหาเกี่ยวกับ FIFA 17 นะฮะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่ยอดนิยมในช่วงนี้นะ ซึ่งผมกำลังเล่นเกม FIFA 17 ให้ดูอยู่ใช่ไหม ก็โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ คำถามแรกก็คือผมเนี่ยเล่น FIFA 17 ที่ไหนครับ ผมก็กวนตีนไปหลายคนนะ บอกว่าเล่นที่บ้านนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คือ FIFA 17 เนี่ยมันจะมีหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมก็คือลงทาง Xbox หรือว่า พี เอส โฟร์ แต่ว่าผมเนี่ยเล่นใน พี ซี นะครับ ก็คือในคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ ซึ่งหลายๆคนก็จะถามว่า อ้าวแล้วในคอมพิวเตอร์กับไอ้พวกเกมคอนโซลเนี่ยมันเหมือนกันไหม ก็คือมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ พี เอส โฟร์ หรือว่า Xbox ก็เหมือนกันนะครับ รูปแบบการเล่นทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ
Surprise, motherfucker.
โอเค แล้วคำถามต่อไปก็คือจะหา FIFA 17 จากไหนครับ <laughs> คำถามนี้เยอะมากครับ ทักมาถามในเพจเยอะนะ ก็เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเลยนะ ก็คือคลิปนี้แหละ มาขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะ เข้ามาที่ Google โอเค พอเข้ามา Google แล้วนะฮะ ก็พิมพ์เข้าไปว่า Origin นะครับ อ่า นี่จะเจออยู่นะ Origin นะครับ อ่า เห็นไหม อ่า ไม่มีตัว N ไม่มีตัว N โอเค แบบนี้นะฮะ โอเค เข้าไปครับ พอพิมพ์ Origin ไปปุ๊บ ก็จะเจอนี่เลย Origin แล้วก็มีขีดเนี่ย แล้วก็ Origin นะฮะ ก็จะเป็นเว็บนี้นะ ที่มีสัญลักษณ์ติ๊กถูก โอเค กดไปเลย พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเว็บเลยนะ เดี๋ยวรอมันโหลดก่อน และทีนี้ก่อนที่เพื่อนๆจะทำอะไรก็ตามครับ ให้สมัครลงทะเบียนกับเว็บ Origin ไว้ก่อนนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกม FIFA 17 ไม่ใช่เกมที่เล่นฟรีนะครับ คือเกมที่ต้องซื้อนะ แต่ถามว่าถ้าเราเอาเงินเนี่ยเติม FIFA อะไรสามประมาณสักเดือนนึงอย่างเงี้ย <laughs> เราเติมไปสัก สองพัน อย่างเงี้ย เรามาซื้อ FIFA 17 ได้เลยนะ ซึ่งมันซื้อทีเดียวเราก็เล่นฟรีๆไปยาวๆเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่า FIFA 17 เราจะไปเติมมันเพิ่มหรือเปล่านะ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าซื้อตรงไหน ขั้นแรกให้เพื่อนมาตรงที่คำว่าเลือกดูเกมครับ นี่เลือกดูเกม เอาเมาส์ชี้ปุ๊บมันจะขึ้นแท็บมาเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเกม พี ซี ทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็เลือกแนวได้ แต่เราเลือกมาที่นี้ได้เลย FIFA ครับ โอเค แล้วเราก็เลือก FIFA 17 พางขึ้นมาแล้ว นี่เราจะเจอกับหน้าของมาโก้ ลอยส์นะฮะ นักบอลที่โคตรหล่อ วัวตายควายล้ม แล้วเราก็จะเห็นหน้าเมนูครับว่าจะมีให้เราเลือกซื้อในรูปแบบต่างๆนะว่าเราจะเลือกซื้ออะไรครับ โอเค ผมจะแนะนำทีละอย่างแล้วกันนะ ขั้นแรกเดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างก่อน ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเขาจะอธิบายว่า FIFA 17 ในภาคนี้ครับมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะฮะ อะไรที่เด่นๆ หรือว่าฟีเจอร์อะไรใหม่ๆครับ ก็ลองอ่านดูกันได้นะ ใครที่เข้ามาดูนะ แล้วก็อันนี้คือสรุปรวมนะฮะ ภาษาที่รองรับในเกมนี้มีภาษาอะไรบ้าง แต่หลักๆเราก็ต้องเล่นภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะเขาไม่มีภาษาไทย อันนี้ก็เป็นแนวเกมผู้ผลิตอะไรต่างๆ ใช่ไหมโอเค ก็นี่ฮะ เลื่อนขึ้นมาที่เดิมก่อน เรื่องการที่เราว่าจะซื้อยังไงนะ รูปแบบในการที่เขาขายครับ ก็จะมีรูปแบบ Standard Edition นะฮะ แล้วก็ Deluxe แล้วก็ Super Deluxe Edition นะฮะ แน่นอนว่าผมแนะนำให้ซื้อ Standard ก็พอครับ เพราะว่าไอ้ Deluxe Edition กับ Super Deluxe เนี่ย ความแตกต่างมันมีเพียงแค่เงินในเกม นี่เห็นไหม ถ้าเราซื้อ Deluxe Edition ครับเราจะได้ FIFA Point สามพัน แต้ม แล้วก็ถ้าซื้อชุดนี้ก็เหมือนกับว่าได้ แปดพัน แต้มนะก็เหมือนกับเราเติมเกมเข้าไปเลยครับ ชุด สอง ชุดนี้นะมันแพงกว่ากันเยอะเลยนะ แพงกว่าชุดธรรมดาครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กะจะเติมเงินเกมหรืออะไรก็ซื้อชุดธรรมดาพอแล้วไปเติมที่หลังเอาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำซื้อชุดนี้นะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องนะ แต่ว่าแนะนำว่าตอนช่วงเทศกาลหรือว่า Origin ลดราคาครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะติดตามข่าวสารไว้ครับ เพราะว่าไอเกม FIFA เนี่ยมันลดบ่อยมาก แล้วมันลดทีนึงเนี่ยราคาจะเหลืออยู่ราวๆสักเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตอนนั้นนะ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่านะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเร็วๆครับ ก็ซื้อมาเลย พันเจ็ดร้อย นะ อย่าไปหยอง โอเค ตามนั้นนะ ส่วนใครที่แบบเงินน้อยจริงๆครับ ไม่มีตังค์ซื้อ FIFA สิบเจ็ด แม้แต่ตอนลดราคา เจ็ดร้อย บาทใช่ไหมก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือนี่เลยสมัครนี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรวะ Access เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เหมือนกับเป็นการสมัคร วี ไอ พี ครับ มันก็เหมือนกับเป็นการสมัคร วี ไอ พี ของทางของทาง Origin นะฮะ ค่าสมัครก็มันเป็นรายเดือนนะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะต่อเดือนหรือว่า เก้าร้อย บาทต่อปีนะฮะ สามารถยกเลิกการทำได้ตลอดเวลา เฉพาะสำหรับ พี ซี ด้วยนะฮะ ก็คือถ้าเพื่อนๆสมัครไอตัว Origin Access เข้าไปใช่ไหม ก็จะทำให้สามารถเล่นเกมที่อยู่ในเครือนี้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เล่นฟรีเลยนะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเล่นได้ทุกเกมเลยนะ ที่มันอยู่ในนี้ก็จะมีหลักๆก็จะเป็น Battlefield สี่ Battlefield สามอะไรพวกนี้มั้ง แล้วก็เกมเนี้ย Star Wars แล้วก็ FIFA สิบเจ็ด นะฮะ ได้หมดเลยครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยไปเล่นเลย สามสิบ วันชิวๆ อยากเล่นต่อก็เล่นต่อได้นะ เดือนต่อไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเคก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็เลือกตามที่เราชอบครับแต่ว่ามีหลายคนถามมีคำถามหนึ่งก็คือสเปคเท่านี้ครับสามารถเล่นเกม FIFA สิบเจ็ด ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะบอกแนะนำให้นะครับว่าสเปคประมาณไหนเล่น FIFA สิบเจ็ด ได้ นี่เลยความต้องการระบบครับก็คือเราก็มาดูเอานะว่าความต้องการขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่ครับ ก็อย่างเช่นเนี้ยมันบอกว่า Core ไอ สาม นะ สามจุดหนึ่ง ก็ ไม่สูงมากนะความต้องการขั้นต่ำก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับ จี ที เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ โอ้โหเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์ก็น่าจะเลยไอ้ตัวนี้ไปเยอะแล้วนะฮะ ส่วนความแนะนำที่ต้องการเนี่ยก็เนี่ยประมาณเนี้ยครับ หลักๆก็คือผมแนะนำว่าถ้าคอมใครเนี่ยประกอบมาสัก สองหมื่น เนี่ยก็เล่นได้ชิวๆแล้วครับ หรือ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปก็พอใช้ได้แล้ว ส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยดูสเปคไม่เป็นนะไม่มั่นใจเลยว่าเอ้ยแม่งซื้อมากูจะเล่นได้ไหมครับ ให้กดที่คำว่าทดลอง demo ตรงนี้ฮะ กดไปเลย พอกดไปปุ๊บมันก็ต้อง login อะไร แล้วเราก็จะสามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นได้เลยนะครับ เอามาเล่นได้แบบฟรีๆเลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนเกมจริงๆเลยนะ แต่แค่ว่ามันจะล็อกให้เราเล่นเฉพาะโหมดที่แบบแข่งกันธรรมดาครับ ก็คือให้เราเอามาลองเล่นดูก่อนนะ test ว่ามัน lag ไหม คอมเราเล่นได้ไหมหรืออะไรต่างๆนานานะฮะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์เลยนะฮะ แล้วก็ใครจะซื้อมาเล่นก็จะดีใจด้วยนะฮะ <laughs> ก็ขอให้สนุกกับเกมแล้วกันครับ แล้วก็แนะนำว่าอย่าโหลดเถื่อนเลยนะฮะ ก็สนับสนุนผู้สร้างเกมดีกว่าครับ เขาจะได้สร้างเกมดีๆมาให้เราเล่นกันตลอดไปนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค แล้วเจอกัน